ดูกันครับ เป็นอีกหนึ่งองค์ พระลีลาเม็ดขนุน หรือพระกำแพงขาเขย่ง พระกุลานทุ่งเศรษฐี คาบฝ้าไขกุ สวยงามจริงครับ ดูให้ชัดๆครับ พระองค์นี้ไม่ได้ตัดปีกนะฮะ เหมือนกับพระซุ้มกอ พิมพ์หนมเปี๊ยะ แต่ว่านี่เป็นลีลาทุ่งเศรษฐีเต็มๆครับ พระองค์นี้นะเชิญชมครับ พระกำแพงขาเขย่งเขาก็เรียกนะพระทุ่งเศรษฐีนะดูต่อไปครับผม ดูด้านหลังนะครับผม ครับ อาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าถ่ายทำจากโทรศัพท์ครับ เพื่อให้เป็นแนวทางเพื่อการศึกษานะฮะคาบกุฝ้าลาลัก จับแน่นฝังเนื้อ ซึ่งไม่สามารถที่จะเอาออกได้นะฮะพระองค์นี้จริงๆเป็นสีเนื้ออกแดงพิกุลนะฮะ ชมครับ ดูชัดๆครับ ดูแร่เม็ดมะขามดูคาบกุครับ ที่ไม่สามารถที่จะทำออกมาได้นะฮะ ดูให้ชัดๆครับผม เป็นแนวทางในการศึกษานะฮะ สวยงามมากมายเลยทีเดียวครับผม ตั้งแต่เจอมาที่ไม่ตัดปีกจริงๆที่เปิดกว้างขนาดนี้ ผมก็เพิ่งเจอองค์นี้แหละครับ เป็นองค์แรก แล้วก็องค์เดียวที่มีอยู่ จะเป็นพิมพ์อย่างนี้ทุกท่านจะเรียกว่ายังไงดีครับ ถ้าเป็นซุ้มกอก็คงเรียกพิมพ์หนมเปี๊ยะ แต่นี่เป็นพิมพ์ทุ่งเศรษฐีลีลาขาเขย่งลานทุ่งเศรษฐีของจังหวัดกำแพงเพชรนะเป็นพระอันดับหนึ่ง ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ เพราะหลายชื่อเหลือเกิน เอายังไงก็ขอให้ว่าแท้ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ